โอเค โอเค I'm so เปิดส่งแชทไม่ได้อีกแล้วอ่ะ อืมเสียใจอีกแล้วพี่ ไม่เป็นไร เปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ โอ้ยเข้ามาปุ๊บได้เล่นปั๊บเลยอะ <laughs> เอ้า ไม่ได้ทำอะไร ล่าสุด อะไรวะ หิมะหิมะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ยพวกคุณช่วยโหวตอันนี้ได้ปะผมชอบหิมะ เอาหิมะ เอาหิมะมันมีสองคน โอ โอเคแล้วก็หิมะแหละ โอ้หนอกอริลลา ต้องแอบยังไงให้มันเนียนอ่ะ เอ้ยเราก็เป็นกอริลลาซะด้วย <laughs> ไม่หาไม่เจอไหม เอออยู่ด้วยอยู่ด้วยอยู่ด้วยกระตุยนะอยู่ด้วย เดี๋ยวมันมาไปที่อื่นดีกว่า ไอ้เราก็ยังไม่ได้ทำอะไรได้เป็นกอริลลา โอ้ย จะบ้า แล้วยีราฟมันอยู่ในแถวๆนี้ อยู่ห่างได้ก็ห่างเนาะ ยีราฟช่วยห่างหน่อย ห่างเองก็ได้อะ ยีราฟเขาไม่ห่างอะ คนนี้น่าจะแบบไล่ตามไม่เป็นอันนี้ คนนอนหมดแล้วเราก็มานั่งอันนี้ โอ้ย หาทำนะกวางตัวนี้แหละ หาทำเนาะ ใครแม่งหนีอะไรก็หนีไป เอ้ย กวางนี่มันทำดิฉันตาย <laughs> หน่อยแค้นกวางเลยพี่ อยู่ดีๆกวางเดินมาหาเยยอ่ะ แค้นกวางแค้นกวาง เกลียดกวางเกลียดกวาง ไอเราก็อยู่เฉยๆของเรา แบบนี้ต่อจ้าแบบนี้ต่อ ถึงจะไม่มีใครเข้ามาก็ตาม เราต้องรับประกันว่าช่องแชทของเราไม่สามารถใช้งานได้ <laughs> ไอ้ช้างตัวนั้นมันอยู่รอดได้ไงวะ อ่า จังหวะนี้นะครับ มีช้างตัวหนึ่ง อ่ะ ล้มป่วยแล้ว ไอ้ยีราฟตัวนั้นทำให้เราเสียใจ สัตว์น้อยคงมีโอกาสรอด แต่สัตว์ใหญ่คงไม่รอดแน่นอน หมดแล้วนะที่น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็ง เมืองน้ำแข็ง ขอร้องเอาเมืองน้ำแข็ง ไม่อย่าไปเอาตรงนั้นไม่ชอบ ออกมา ออกมา เมืองน้ำแข็ง เมืองน้ำแข็ง เอา สุดท้ายก็ได้อันนั้นอะ โอ้ ได้เป็นปลา ถือว่าโชคดีมั้ง เริ่มละ เริ่มละ ไอ้เราก็วิ่งช้าซะด้วย เอ้ย เป็นปลานี่มันยากจริงๆ มันจะโดนนัดเดียวตายแน่นอน เอา จบเกมเฉย ไม่ทันทำอะไรเลย อุตส่าห์เป็นปลา จบเกมไวมากครับ อันนี้ก็น่าสนใจ อืม ตั้งแต่มานี่ไม่มีใครเข้ามาดูเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เออ มาแล้ว น่าเสียดายที่ช่องแชทใช้ไม่ได้อะ โอ้ เป็นอะไร เป็นมด โอ้ my god <laughs> โอ้ เนียนเลยทีนี้ไอเรา มุมนี้เลย ไม่ได้ ไม่ได้ เอ๊ะ อึ๊บ อึ๊บ หลบก่อน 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 อย่ายิงมดตัวนี้เลย <laughs> เห็นได้ไงงะ ซ้ำศพด้วย <laughs> ใจร้ายโคตรๆไง คือยังไม่ได้ทันเดินเลยเกิดใกล้มดมาก เสียใจอ่ะ จะเกิดอะไรวะใกล้มดขนาดนั้น ไม่เกิดใกล้มดนี่ โอ้ไม่ใช่ เกิดใกล้กับผู้ล่ามาก อยากเป็นไก่อยากเป็นนกมากกว่ามันอยู่ได้นาน เข้าไปชมเกมแป๊บหนึ่ง ป้องกันเบื่อ ถ่ายทอดสดนะครับกูนี่ เราก็ต้องดูกันว่าคนนั้นจะอยู่รอดได้หรือเปล่า ทำไมเขาไม่ปีน เราโชคร้ายมากที่ได้เป็นมด อุ้ยมดตัวหนึ่งยังมีชีวิตรอดอยู่ ดูว่าเขาจะอยู่รอดได้หรือเปล่า แต่วันนี้เหลือเวลาอีกห้าสิบกว่าวินะครับ คนนี้จะสามารถอยู่รอดได้หรือไม่ จังหวะนี้มีสิงโตโดน <laughs> สามตัวเลยครับ โอ้ย คือคุณอยู่เฉยๆก็ไม่ได้หรอก แต่ไปดูคนอื่น คุณนี้เป็นคุณแมงมุมนะครับ อันนี้คุณมดนะครับ สิงโตตัวนี้หนีตุยนะครับ โอ้ my god เนียนมาก คือปรับมุมมองไปหลายมุมอ่ะ โอ้ย เออ ยอมรับว่าผู้เล่นเหลือหกคนตายคนแรกกันเรา อิจฉาคนว่าเขาได้เป็นมด แล้วก็อยู่ในนานกว่าได้เราก็อยู่ใกล้ๆเขาด้วยอืม ชนะแล้ว ท้ายฝ่ายซ่อนก็ชนะแทนฝ่ายหานะครับ เฮ้ย เราหมดไปแล้วนะ สวนสนุก สวนสนุก อย่าไปเอาตรงนั้น เอาสวนสนุก โซอย่าไปเอาตรงนั้น เอาสวนสนุก เออ นั่นแหละ เออ นี่ สวนสนุกนี่ คุณจะไปเอาตรงนั้นทำไมอ่ะ สวนสนุก นี่ <laughs> ไปสวนสนุกด้วยล่ะ หาที่ซ่อนก่อน เมื่อกี้ก็เกิดใกล้นั่นเกิน โอ้ ได้เป็นกบอ่ะ เป็นไรไม่เป็นเป็นกบ เริ่ม นั่นแล้วก็หมอบอยู่ เฮ้ย มันมาอยู่ใกล้มาก อยู่ใกล้มาก เฮ้ย คุณอย่ามาใกล้ฉัน เออ ไม่น่ารอดแล้วแหละ อืม โอ้ย กวางตัวนั้น <laughs> เดินยังไม่มีกี่ก้าว อยู่อุตส่าห์อยู่ที่ของตัวเองแล้วมีคนเดินมาหา ว่าจะรอดแต่ก็ไม่รอด มีกวางมาอยู่ด้วย ถามจริงเกิดที่ไหนไม่ไม่เกิดแล้วสักที อยากรู้มากเลยพี่ เกิดที่ไหนไม่เกิดเกิดใกล้กับไอ้นั่น แล้วคือเกลียดพวกที่มันมาอยู่ด้วยมากๆเลยอ่ะ ไอ้เราก็อยู่ของเราดีๆ ขอละขอสัตว์มีปีกบ้างเถิด อะไรจะน่าเบื่อเกิน ตายแล้วเหรอ น่าจบเกมแล้ว อะไรกัน อืม อยากเล่นที่นี่มากกว่า ใกล้จบเกมแล้วใกล้จบเกมแล้ว มีตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นอะ อืม แต่ตอนนี้เราโหวตไปแล้วนะอุ้ยทีมเรามีโหวตแค่เราคนเดียว คือโหวตแค่เราคนเดียว <laughs> ไม่น่าได้วะ ดูโหวตกันเยอะมากอะ เฮ้ย คน ได้โปรดช่วยดิฉันอย่าไปโหวตตรงนั้นโอ้ my god มีคนดังมาเล่นไหมเนี่ย โอ้ โหอย่างน้อยก็มีที่ซ่อนแหละ ขอเออ รอบนี้เป็นงูครับ เป็นงู เริ่ม สิงโตกรุณาอย่าอยู่ใกล้ดิฉันค่ะ โชคดีเป็นงูในตัวเล็กหน่อย อืออือเขาเดินมาเขาเดินมา ล้อรถนี่แหละ แต่เราก็ไม่รู้จะอยู่เนียนหรือเปล่านะ ขออะไรเอามาอยู่ใกล้ฉัน ไปอยู่ที่อื่น โอ้ คือแบบกะจะอยู่ให้มันเนียนๆนะ ไม่น่าเนียนนะอยู่แถวๆนี้ ต้องขยับเข้าไปใกล้เขาหน่อย ใครก็ได้อย่าวิ่งมาหาดิฉัน โอ้ไม่น่าเนียนนะจังหวะนี้ คุณอย่ามาใกล้ดิฉัน ออกไป ได้โปรดออกไปเถิด please อย่าอยู่ใกล้ฉันเลย please อยู่คนเดียวเดิมทีก็จะตุยแล้ว คงไม่มีใครเห็นงูตัวนี้แล้วมั้ง เขาจะมาแถวนี้แน่นอนนะไปหาที่อื่นก่อน ไอ้งูที่มันวิ่งช้าอย่างโอ้ยมาแล้วมามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไหนเนียนดีวะ ตรงนี้โอ้ my god ไม่เนียนไม่เนียนแล้วไม่เนียนแล้วไม่เนียนแล้ว โอ้รอดได้แล้วมั้ง ถือว่ารอดรอบนี้รอด <laughs> เนี่ยมันมีคนอยู่ใกล้มากเลยอ่ะเขาเห็นว่าที่เราอยู่ปลอดภัยอ่ะ ไปโหวตก่อน เอ้ยเอาตรงนี้ได้ปะเอาตรงนี้ สุดท้ายเพราะคนโหวตน้อยเราเลยได้ โอ้ยอ๋อ อ๋อ จะเป็นผู้ล่าละ ให้เรากันเนาะ ไอเรามันก็เจอซะด้วย อือ เจอสิ่งตัวเจอสิ่งตัว ปึ๊บนี่รัวๆเลย ตุยค่ะที่ ไอกระตุยตัวนั้นมันวิ่งไวมากเลย เป็นสไนด์ซะด้วย โอ้ตรงนี้ได้แล้ว มันก็กะซะด้วยเราเนี่ยมันกะมันไม่เคยเป็นเลย อ่า ตัวใหญ่เชียวนะ ไม่เนียนไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ โทษทีนะทางนี้ sniper ว่ะ ฮ่ายีราฟหายไปไหนแล้วนะ คุณยีราฟจ๋าไปไหนแล้วหรอ วิไวเนาะคุณฟามิโก้สวัสดีค่ะ สวัสดี ยินดีที่ได้รู้จัก แล้วก็ไปละ โอ้ยเวลาใกล้หมดแล้วอะไอเรามันก็หาไม่เจอซะด้วย คนแถวนี้นี่มันซ่อนเนียนจริงๆเลย ไอเรามันก็ยิงมั่วด้วยดิ เฮ้ยคุณจระเข้ ไปไหนคะ โอ้นั่นไงคุณยีราฟ ซ่อนอยู่ตรงนั้นกันเองสินะ โอ้ย เนียนมากอะ ไอเรามันก็ไม่เห็นซะด้วย ไอเรามันก็ตาบอดอะนะสุดท้ายขอรัวๆเลยแล้วกัน สุดท้ายคุณยีราฟก็รอดมาได้เนาะ ถือว่าคุณแพ้แล้วนะคุณนั้นอะ ครั้งสุดท้ายขอเอาคุณ <laughs> โอ้ยแพ้ละ ก็คนมันเยอะเนาะ แต่ก็ คนได้เยอะดีงับ งั้นขอจบแค่เพียงเท่านี้นะมันไม่มีคนดูจริงๆละ บ๊ายบายนะทุกคน